จากคลิปที่แล้วที่พวกเราไปเก็บลูกเฮเซลนัทที่บ้านสวนของคุณยาย เราก็ได้เก็บลูกเชอร์รี่คอร์เนเลียนหรือภาษาตุรกีจะเรียกว่าคือซึนจึกมาด้วยล่ะค่ะ ซึ่งผลไม้ชนิดนี้จะไม่นิยมนำมากินสดๆเพราะว่ามีรสเปรี้ยวมาก คนตุรกีจะนิยมนำมาต้มทำเป็นน้ำผลไม้มากกว่ากล้วยก็เลยแบ่งจากแม่ย่าเอามาทำเป็นน้ำผลไม้เหมือนกัน ดูสิคะสีของน้องเขาน่ะสวยมาก ก่อนอื่นกล้วยก็จะเอาลูกเชอร์รี่คอร์เนเลียนนำมาล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำซะก่อน ส่วนขวดโหลที่จะใส่กล้วยก็จะเอามาลวกน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อ แล้วก็เอามาวางผึ่งไว้ให้แห้ง มาค่ะมาเริ่มทำน้ำเชอร์รี่คอร์เนเลียนกันกล้วยก็จะเอาน้องใส่ลงไปในหม้อต้มเลยกล้วยน่ะจะใช้หม้อใหญ่สุดในบ้านเลยก็แล้วกันนะเพราะแม่ย่าน่ะให้มาเยอะเกินอ่ะผู้ช่วยก็ยกน้ำเข้ามาได้เลยครับกล้วยจะใช้น้ำดื่มในการต้มนะ จะไม่ใช้น้ำประปาค่ะ แต่ความจริงน่ะก็ใช้น้ำประปาต้มได้นะคะ แต่ว่ากล้วยน่ะชอบเป็นโรคจิตเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ค่ะ จะต้มเครื่องดื่มก็จะต้องใช้น้ำดื่มเท่านั้นหม้อเดียวต้มไม่หมดใช้สองหม้อต้มเลยก็แล้วกันเดี๋ยวน้ำลดก็ค่อยเอามารวมเป็นหม้อเดียวกันก็ได้ พอต้มไปสักพักสีของลูกเชอร์รี่ที่เป็นสีแดงก็จะหลุดออกมาแบบนี้ แถมน้ำก็ลดลงไปตั้งครึ่งหนึ่งแน่กล้วยก็เลยเอาสองหม้อมารวมกันเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไปได้เลย ใครชอบหวานระดับไหนก็ใส่ลงไประดับนั้น ชอบหวานมากก็ใส่มาก ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย ส่วนบานาน่าน่ะชอบหวานปานกลางค่ะ คือปกติต้มมาถึงแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว สามารถพักน้ำเชอร์รี่เอาไว้ให้เย็น แล้วก็นำใส่ขวดโหลได้เลย แต่ว่ากล้วยน่ะจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ กล้วยจะทำแบบเข้มข้น โดยที่กล้วยจะตักลูกเชอร์รี่มาบี้บี้บี้ใส่ในตะแกรงให้เนื้อมันเละๆละเอียดละเอียดแบบนี้ให้หมดหม้อเลยค่ะ พอบี้เสร็จก็เอากลับไปเทใส่ในหม้อต้มเหมือนเดิม แล้วก็ต้มต่อไปเลยค่ะ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกด้วยนะ จากนั้นก็ต้มต่อไปอีกสักพักให้เนื้อเชอร์รี่เนี่ยมันเละให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ พอต้มเสร็จก็นำทั้งเนื้อทั้งน้ำมากรองใส่ตะแกรงให้หมดเลย แต่ว่าตะแกรงใบนี้มันจะรูใหญ่ไปหน่อยค่ะ เนื้อของเชอร์รี่ก็เลยกรองออกได้ไม่หมด เห็นไหมคะว่ามันจะมีเนื้อของเชอร์รี่เนี่ยเป็นอณูเล็กๆลอยอยู่เต็มไปหมดเลย ความจริงมันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะคะ แต่ว่ากล้วยน่ะก็อยากจะกรองอีกครั้งด้วยตะแกรงนำโชคของกล้วยที่หิ้วมาจากไทยใบนี้แหละ ก็ขอกรองอีกสักหน่อยนะ เพราะว่ากล้วยน่ะไม่มีผ้าขาวบางค่ะ ทำเสร็จชามแรกก็พักเอาไว้ให้หายร้อนก่อนนะ จากนั้นก็มากรองส่วนที่เหลือออกให้หมด เนื้อเชอร์รี่น่ะก็แอบชิ้นใหญ่อยู่นะเนี่ย ตะแกรงก็เลยจะกรองช้ามากๆ ดูสิคะกว่าน้ำจะไหลออกเนี่ยก็ช้าจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เสร็จ ใจเย็นๆ ใจร่มๆนะบานาน่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอน้ำเชอร์รี่เย็นแล้วกล้วยก็จะเอาเขามากรอกใส่ขวดแก้วเก็บเอาไว้ ขวดแก้วเนี่ยก็เป็นขวดโยเกิร์ตน้ำที่พวกเราชอบซื้อมาดื่มนั่นแหละค่ะ ก็เลยเก็บเอาไว้เผื่อว่าจะได้ใช้งาน เนี่ยกล้วยก็ลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะ และวันนี้ก็ถึงเวลาจะได้เอาออกมาใช้งานสักที ขวดเนี้ยจุได้หนึ่งลิตรมีแค่สองขวด แต่ว่าน้ำเชอร์รี่ของกล้วยเนี่ยยังไม่หมดค่ะ กล้วยก็เลยเอามาใส่ขวดโหลใบนี้ด้วยก็แล้วกัน แต่ว่าก็น่าจะไม่ถึงลิตรหรอก และในที่สุดก็เสร็จจริงๆสักทีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้ำเชอร์รี่คอร์เนเลียนของกล้วยเนี่ยสีสวยน่าดื่มไหม เวลาจะดื่มก็ให้เทน้ำเชอร์รี่ลงไปในแก้วพอประมาณ แล้วก็ตามด้วยน้ำโซดาหนึ่งขวด นี่แหละค่ะเหตุผลที่กล้วยทำให้น้ำมันเข้มข้นน่ะ เพราะว่าจะได้ผสมโซดาลงไปให้มีรสซ่าด้วยไง เวลาดื่มนะมันก็จะสุดยอดมาก ตามด้วยใส่น้ำแข็งลงไปเป็นลำดับสุดท้าย แล้วก็เสียบหลอดดูดลงไปในแก้วพร้อมเสิร์ฟจ้า
ดูค่ะทุกคนแก้วเบอร์เริ่มเลยนะคะ ทุกคนดื่มสองคนหวานๆเจี๊ยบๆค่ะมาค่ะ สดชื่นมาก รสชาติมันจะแบบว่า <laughs> รสชาติมันจะเปรี้ยวมากนะคะทุกคน เปรี้ยวนำเนาะเบบีเปรี้ยวเลมอน เปรี้ยวนำแล้วก็หวาน
Mm, yes,
หวานน้ำตาล
yes, yes.
เป็นไงบ้าง รสเป็นไงบ้าง
Look back in that.
<laughs>